ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
กลิ่นหอมมาก น่ากินมาก งั้นอะตอมชิมยูสุ เดี๋ยวตะวันชิมตัวคาราเมล
ได้ครับ
โอเคนะ ร้านแรกว่าเด็ดแล้วนะครับ เรามาดูร้านโอ๊กแลนด์ดีกว่าครับ ว่าจะเด็ดขนาดไหน สุดจริงๆ ยูโร่เค้กกับฝีมือจากเชฟเลอกระดองเบอร์ อร่อยมาก พูดนี้ไม่เห็นภาพหรอก ทุกคนไม่รู้รสชาติ ลองมากินเองที่โอ๊กแลนด์ครับ
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
เมคายูโร fluffy cake ครับ
ตักเองก็ได้ นี่นะครับรส Marble Choc
ยูโรมันอร่อยอยู่แล้วอะยูโร่เค้กมันแบบเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอยู่แล้ว
ดีมากๆ
ดีก่อน
อร่อยมากเลย ขออีก feel เหมือนแบบว่า
มันเข้ากันเนาะ
เหมือนเรา create แล้วก็มาแบบโอมากาเสะอยู่ที่บ้าน
มันมีความแบบว่าหอมของไอศครีม แล้วมาเจอกับตัวเนื้อขนมปังที่มีไส้ช็อกโกแลต อันเนี้ย marble ช็อกโกแลตมันลงตัวมาก
มันเหมือนมีความตัดกันอะคือนมมันหอมแล้วก็ charcoal มีความมัน
มันเป็น texture ที่แบบ
มันเข้ากันอะมันเข้ากันจริงๆอะ
มาก
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ปลากายคาเฟ่ค่ะทุกคน
โอ้โห
มาค่ะ
ที่เห็นในรูปว่าน่าทานแล้ว
ใช่
ของจริงน่าทานมากกว่า
น่าทานมากโหแบบเนื้อมูสดูแบบเด้งมาก
นี่โอ้โห
เห็นไหมคะ เห็นยูโร่เค้กของเราไหมเห็นไหม
ใช่ คือมีทั้งยูโร่เค้กทั้งแบบ
ตัวมูส
ใช่เอามา เดี๋ยวพี่จะเริ่มทานแล้วนะ
ได้เราต้องแบ่งกัน
ได้งั้นเดี๋ยวพี่ตัดให้น้องซาร่าก่อน หนึ่งสองสามพร้อมกัน
ชนชนชน
ชน
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะ
ขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ครับ
อ๋อหนูเข้าใจแล้วคือเอาแต่ตัวไส้คัสตาร์ดมาเลยโดยเฉพาะเลยแบบ
ก็จะมีเค้กที่แบบห่อนุ่ม
ห่อดุ่มอยู่ด้วย อุ้ยหอมมาก
ใช่นี่ทีนี้ขอกัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีความเข้มของช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นกะทิเนี่ยจะตีจมูกขึ้นมาทันทีแล้วก็บวกกับกลิ่นของยูโร่เค้ก ทำให้แบบเหมือน3กลิ่นมันละมุนมาก
แต่มันเข้ากันมากเลยนะ
ใช่มันเข้ากันมาก
คือแบบเราตอนแรกเราแอบคิดว่าเฮ้ยมันเจอตัวมูสกับเจอตัวไส้ไปอ่ะคือมันดีแบบมันดีจริงคืออยากให้ทุกคนมาลองกินว่ามันดีจริงๆค่ะ
ปกติเราจะอยู่ในคาเฟ่ในกรุงเทพใช่ไหมอันนี้เราพามาต่างจังหวัดที่นครปฐมกับร้านมูยูคาเฟ่ เนื้อมูสกับยูโร่เค้กครับคือดีมากๆคือมันเข้ามัน mix กันเข้ามากๆ ดีนะอันนี้ก็ดีดีมากเลย
หมายถึงผม
หมายถึงยูโร่เค้กสิ ไม่ผิดหวังที่เล็งอันนี้ไปก่อนอันแรกไม่ผิดหวังเลยยูโร่เค้กรสใบเตยกับมะพร้าวต้องบอกว่าลงตัว 100% มากลงตัวดีมากๆเหมาะมากๆครับที่มาเป็นเมนูนี้
มาแล้วค่ะนี่เมนูยูโร่เค้กวัฟเฟิลของเรา น่ากินมาก
น่ากินมากแล้วที่สำคัญคือน่ารักมาก
จริงและฉันใช่ไหม
ไม่เค้กไม่น่าถามนะ
ไม่น่าถามโอเค
เลยนะ เดี๋ยวว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่ลงตัวมากๆด้วยความที่ว่าสตรอเบอรี่เป็นรสชาติที่มีความรสชาติเปรี้ยวแล้วครีมของยูโร่เค้กเนี่ยเขาจะมีความแบบหวานผสมกับ
วิปครีม
วิปครีม
มันก็จะมีความละมุนละมุน
ใช่
เราอยู่ที่ร้าน Bigger and Bitter
อันนี้คือยูโรที่ top ข้างบนนะคะ เป็นไง นี่ว่าเขาเก่งที่แบบเลือกรสชาติให้มันแบบลงตัวไปทั้งแก้วการเลือกรสชาติของยูโร่เค้กเนี่ยมีผลมากกับเมนูแต่ละเมนูซึ่งรู้สึกว่าร้านเลือกได้ดีนะที่เลือกกล้วยกับ marble choc เข้าด้วยกัน
คือตัว crumble มันดีมากพี่พลอยมันเป็นแบบ feel dark choc อะ นึกออกปะ
แสดงว่าถ้าคนที่แบบชอบกินช็อกโกแลตอะคือต้องเมนูนี้
แต่ว่ามันไม่ได้ dark ขนาดนั้นเพราะว่ามันตัดหวานด้วยพานาคอตต้า
แล้วพานาคอตต้าก็คือ ไม่ได้หวานมาก
ไม่หวาน
คือมีความแบบนุ่มลิ้นอะแบบหอ
มันกลมกล่อม เออใช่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 
มแบบละมุนของนมอะ
ใช่
ใครที่อยากจะมาลิ้มลองกาแฟแล้วก็มาทานยูโร่เค้กของเรานะคะอย่าลืมฝากร้าน Farm to Cup ด้วยนะคะ
อืม
ว้าวคือมันเป็นการแบบผสมผสานที่ลงตัวมากไม่ได้หวานเกินไม่เปรี้ยวเกินแล้วก็แบบมันมีกลิ่นของความเป็นยูโร
หน้าตาน่าทานมาก
วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่อะไรคะ
นี่เลยทุกคนคะเราอยู่ที่หน้าร้านหินคอฟฟี่ค่ะ
มันอร่อยมากแล้วไส้ยูโร่เค้กอ่ะทุกคนมันเยอะมากจนทะลักออกมาเลยอ่ะ เนี่ยเป็นรสชาติสตรอเบอรี่กินเข้าไปกับไอศครีม soft serve รสนมอ่ะมันอร่อยเข้ากันมากๆกินเนาะ
ก็มาอยู่กันที่หน้าร้าน House of Susan Croissant
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่า texture จะเหมือนที่พี่แพรพูดเอาไว้ไหม
นี่แหละครับว่าทำไมเราถึงผ่ามาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเราผ่าเองเนี่ย ดูสิครับ
มันจะไม่เป็นทรงแล้วนะคะ
ใช่ คืออร่อยมากนะครับคือมันมีความนุ่มของคัสตาร์ดนะครับแล้วก็มีความหวานของซอสคาราเมลที่พี่แพรบอกแล้วก็มันจะมีความกรุบของ crumble ก็คือเป็นยูโร่เค้กของเรานั่นเองนะครับนี่ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าครับ น้องได้รสอะไร
ของหนูรสกล้วย เพราะว่ากล้วยมันแบบกลิ่นตีจมูกมากเลยตอนเนี้ย
ของพี่ก็ชัดเจนครับนัวแบบนี้นมฮอกไกโดครับทานง่ายมากๆครับแล้วก็วิธีการทำเนี่ยยังสามารถกลับไปทำเองที่บ้านได้ด้วยแต่ว่ารสชาติเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับทางร้านนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ย
เป็นสูตรเฉพาะ
ใครอยากกินต้องมากินได้ที่ไหนครับ
ในคาเฟ่ค่ะ
ใน จะเห็นได้ว่ายูโร่เค้กเนี่ยมีให้เลือกหลายรสชาติจริงๆ
มี8รสชาติด้วยกันนะคะมีรสคัสตาร์ดสตรอเบอรี่ marble choc คาปูชิโน่ค่ะ
ใบเตยกล้วยหอมเมลอนนมฮอกไกโดครับ
แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ
สำหรับแคมเปญ Euro Cake X Cafe นะครับก็เดินทางมาถึงคาเฟ่ที่สุดท้ายแล้วนะครับ
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปเช็คอินคาเฟ่ไหนเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะคะ
และที่สำคัญนะครับเมนูของยูโร่เค้กเนี่ยก็ต้องบอกว่าเด็ดทุกร้านจริงๆครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ใช่ค่ะ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Try for me, babe, try for me, babe. Play a record real smooth. Yeah, slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you.